เพียงแค่ท่านใช้ความพยายามเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่ทำอยู่นะครับก็ลดน้ำหนักได้เพียงทำตาม สาม ขั้นตอนนี้ครับสวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องยอดฮิตอีกแล้วครับนั่นก็คือเรื่องของการลดน้ำหนักหรือการควบคุมน้ำหนักครับหลายๆท่านคงทำแบบเขาเรียกว่ายากมากอ่ะไม่สำเร็จสักทีใช่ไหมครับวันนี้ครับมีเทคนิคมาบอกครับเพียงแค่ท่านใช้ความพยายามเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่ทำอยู่นะครับก็ลดน้ำหนักได้เพียงทำตาม สาม ขั้นตอนนี้ครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยนะครับผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่ สาม นาทีสุดท้ายนะครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านไหนมีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับสำหรับเรื่องของการลดน้ำหนักนะฮะน่าจะเป็นยาขมเลยละฮะของหลายๆท่านเพราะอะไรครับเพราะว่าพยายามทำมาหลายปีดีดักแล้วแต่ว่ามันไม่ work อ่ะมันทำไปได้ สองสาม เดือนแล้วมันก็ท้อแท้นะฮะหรือว่าเออมันผอมแล้วพออีกสักครึ่งปีกลับมาอ้วนอีกนะฮะมันเป็นมันเป็นเรื่องที่คลาสสิกนะฮะแล้วพอจะเริ่มไปทำใหม่มันโอ้โหมันยากมันรู้สึกทุกข์ทรมานแต่วันนี้ครับมีเทคนิคดีๆมาบอกครับ เพียงแค่ท่านใช้ความพยายามนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าท่านทำตามที่ผมบอกนี่นะครับรับรองเลยครับภายในหนึ่งปีนี้น้ำหนักท่านจะลดลง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
Wow!
ถ้าท่านน้ำหนักร้อยกิโลท่านอาจจะลดลงได้ ห้าถึงสิบ กิโลแปลว่าอะไรครับลดได้เดือนละครึ่งถึงหนึ่งกิโลบางท่านบอกเฮ้ยต้องการลดแบบเดือนเดียวห้าโลสิบโลผมบอกเลยบอกว่าแค่ตั้ง mindset ก็ผิดแล้วครับการลดน้ำหนักเนี่ยลดเร็วมากเกินไปร่างกายปรับตัวไม่ได้นะครับเกิด yoyo effect กลับไปอ้วนทุกคนการลดน้ำหนักที่เหมาะสมเนี่ยผมว่าไปแบบทีละนิดแต่ลดได้ยาวนานเช่น ลดเดือนละครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลเนี่ยยาวไปทั้งปีเนี่ยก็ลดได้ ห้าถึงสิบ กิโลท่านทำอย่างนี้ติดกันสองปีฟังดูยาวนานใช่ไหมฮะแต่ถ้าถ้ามันง่ายอ่ะถ้ามันทำแบบง่ายๆมันก็ไม่รู้สึกยาวนานและบอกเลยว่าวันนี้เทคนิคง่ายมากๆครับโอเคครับอันดับแรกเลยครับ เรื่องของการคุมอาหารให้ท่านทำเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำยังไง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ท่านคำนวณง่ายๆครับว่าในเจ็ดวันนี้เราทานอาหารกี่มื้อครับยี่สิบเอ็ดมื้อใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะคุมอาหารกี่มื้อดีเราก็คุมอาหารสัก สิบถึงสิบเอ็ด มื้อนะครับอีกสิบมื้อไม่เป็นไรกินได้เพียงแต่ว่าอย่าไปกินแบบจังฟู้ดมากเกินไปการคุมอาหารสิบเอ็ดมื้อเนี่ยฮะผมแนะนำว่าเจ็ดมื้อของตอนเย็นแนะนำให้คุมอาหารมื้อเย็นเป็นหลักเลยนะฮะคุมยังไงบ้างกินน้อยเหรอบอกไม่ใช่เพียงแค่กินคาร์โบไฮเดรตให้น้อยหรือไม่ทานเลยก็ได้นะครับเน้นทานโปรตีนเน้นทานผักเน้นทานไขมันดีเป็นหลักนะฮะเอาคาร์โบไฮเดรตโยนทิ้งไปแต่ถ้าจะกินเน้นคาร์โบไฮเดรตที่เหมือนธรรมชาติมากๆเช่น ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ขนมปังโฮลวีตกลุ่มพวกนี้พอทานได้พวกเส้นพาสต้าขาวๆข้าวหอมมะลิสวยๆนะฮะเอาไปมื้ออื่นมื้อเย็นไม่เอานะครับแค่นี้ง่ายๆแล้วเลือกทานโปรตีนชั้นดีชนิดดีชั้นดีไม่จำเป็นต้องแพงเน้นนะฮะชั้นดีคือของดีของแพงไม่ได้ว่าดีนะฮะของแพงมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะฮะเออเพราะนั้นเนี่ยโปรตีนชั้นดีคืออะไรก็คือโปรตีนนะครับจากปลาโปรตีนจากไข่ไข่นี่ไม่ต้องกลัวนะฮะวันหนึ่งกินได้สองฟองไปเลยคอเลสเตอรอลไม่สูงหรอกไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะฮะอันที่สามก็อาจจะเป็นพวกเนื้อนะฮะก็แนะนำเป็นพวกเนื้อไก่มากกว่าเนื้อวัวนะฮะเนื้อไก่แล้วก็ลอกหนังออกจะเป็นน่องไก่อกไก่สะโพกไก่ลอกหนังออกทานได้ทั้งนั้นนะครับไม่ซีเรียสเนื้อหมูก็ได้นะฮะทานได้เพียงแต่ว่าเอามันออกนะครับอย่าไปกินหมูสามชั้นอย่างนี้ไม่ดีการปรุงนะฮะเป็นนึ่งเป็นต้มเป็นตุ๋น ไม่แนะนำการทอดถ้าทอดให้เลือกใช้น้ำมันที่ดี ก็คือน้ำมันรำข้าวแนะนำแล้วกันนะฮะเป็นน้ำมันรำข้าวถ้าจะทอดนะครับก็อย่าไปใช้น้ำมันมะกอกทอดนะถ้าน้ำมันมะกอกทอดเนี่ยมันเกิด สารที่ทำให้ก่อมะเร็งได้นะฮะน้ำมันมะกอกเราเน้นกินแบบ สดๆใส่สลัดอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับมื้อเย็นสำหรับการเขาเรียกว่า ลดอาหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เนี่ยอยากจะแนะนำเพิ่มเติมอยากให้ทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด คืออดอาหาร สิบหก ชั่วโมงนะครับแล้วก็ทานอาหาร แปด ชั่วโมง แปลว่าวันหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยท่านจะทานอาหารเหลือแค่สองมื้อเองอะมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็นนะครับส่วนมื้อเที่ยงเนี่ยมันจะใกล้กันเกินไปก็มักจะกินอาหารเป็นพวก snack นะครับเพราะฉะนั้นมื้อเช้าแนะนำเต็มที่มื้อเย็นแนะนำคุมอาหารมื้อกลางวันแนะนำเป็นพวกโยเกิร์ตนะครับเป็นพวกถั่วเป็นพวกผลไม้นะครับแค่นี้ครับง่ายทำได้ตลอดชีวิตนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยจะลดแบบฮวบแล้วก็ ทำได้ไปแบบเป็นปีๆแล้วก็ลดได้ยาวนานไม่มี yoyo effect ครับคราวนี้มาถึงขั้นตอนที่สองครับขั้นตอนที่สองนี่ก็ไม่ยากเลยครับให้ออกกำลังกายเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของที่แนะนำแบบเขาเรียกว่าง่ายมากๆคือการออกกำลังกายที่แนะนำเนี่ยสัปดาห์หนึ่งเราแนะนำประมาณสักห้าวัน สักห้าวันนะครับห้าวันเนี่ยแนะนำเลยว่าอาจจะเป็น cardio สามวัน weight training สองวันนะครับแล้วก็ครั้งหนึ่งประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีแล้วแต่ความเข้มข้น คราวนี้แนะนำให้ออกกำลังกายเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือยังไงก็แนะนำให้ออกกำลังกายเพียงแค่สัปดาห์ละสามวันพอนะฮะ ไม่ต้องเยอะเวลาเราน้อยใช่ไหมช่วงนี้เอาสามวันพอนะครับซึ่งสามวันนี้แบ่งการออกกำลังกายเป็นสามแบบเออสามแบบคือหนึ่ง ขอ cardio หนึ่งวันแปลว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยออกกำลังกายแบบ cardio ให้หัวใจเต้นเร็วนะครับอยู่ในโซนสองโซนสามนะครับก็ เอาเต้นเฉลี่ยสักประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็คือพูดแล้วเหนื่อยอ่ะเวลาวิ่งพูดเป็นประโยคยาวๆไม่ได้แต่พูดเป็นคำๆได้แบบนี้โอเคใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีสัปดาห์เดียวสัปดาห์หนึ่งขอหนึ่งวันพอ นะครับ อันที่สองคือการออกกำลังกายโดยเขาเรียกว่าสร้างกล้ามเนื้อก็คือ weight training นะครับ หรือว่าการต้านแรงนะครับ โน้มถ่วงอาจจะเป็นวิดพื้น อาจจะเป็นดึงข้อ อาจจะเป็นยกน้ำหนักนะครับ เบาหนักแล้วแต่คนไม่ต้องหักโหมมาก สัปดาห์หนึ่งขอวันเดียวพอนะครับ วันเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับ ในการที่จะเล่น weight training เพื่อให้คุมน้ำหนักได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็แนะนำเลยสำหรับ weight training เพราะว่าการที่ท่านมีกล้ามเนื้อมากเนี่ยระบบเผาผลาญท่านจะดีขึ้น เอาว่านั่งเฉยๆเนี่ยก็โอกาสที่จะผอมมากกว่าคนอื่นเนี่ยหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มาต่อกันที่อย่างที่สามครับที่แนะนำนะครับ การออกกำลังกายอันที่สามนี่ง่ายมากคือการเดินเร็วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบสบายๆนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยไม่บาดเจ็บมากเกินไป ก็แนะนำประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีนะครับ การเดินเร็วก็เดินเดินไปเรื่อยๆนะฮะ เดินชมนกชมไม้อย่างนี้เราได้อากาศบริสุทธิ์ด้วยนะฮะ ตอนเดินก็อาจจะฟังพอดแคสต์ฟังอะไรไม่ให้น่าเบื่อ หรือชวนเพื่อนไปเดินด้วย อันนี้เทคนิคเลยนะฮะ การออกกำลังกายที่ดีต้องมีเพื่อน มันสนุกครับ มันได้เมาส์มอยนะฮะ เออ อันนี้สำคัญมากๆ มาชวนกันทำนะครับ อันนี้ดีจริงๆ นี่ก็คือเทคนิคการออกกำลังกายแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ มาต่อกันที่ขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนที่สามครับนอนให้ดีเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะ คือปกติใน เจ็ด วันเนี่ย ถ้าผมแนะนำนะครับ ควรนอนดีทั้ง เจ็ด วันเลยอะ ถ้าเป็นไปได้ แต่ถามบอกว่า เฮ้ย ในชีวิตปัจจุบันมันเป็นไง มันยาก มันจะไปทำอะไรได้ทั้ง เจ็ด วันใช่ไหม เออ มันต้องทำงานทำการ โอ้โห ยุคนี้ มานั่ง โอ้ย นอนอะไรนักหนา โอเค อย่างนั้นสัปดาห์หนึ่งผมขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอนเพียง นอนให้ดีเพียงแค่ สามถึงสี่ วันนะครับ ที่เหลืออีก สาม วัน หรืออีก สี่ วันเนี่ย อาจจะนอนดึกก็ได้คราวนี้เทคนิคการนอนดีคืออะไร การนอนดีคือการนอนอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ในเวลาที่ต่อเนื่องกัน ไม่ใช่นอน สาม ชั่วโมง ตื่นขึ้นมานอน สาม ชั่วโมงนี้ไม่เอา นะฮะ ต้องนอนยาวต่อเนื่องกัน และเวลาที่ผมแนะนำนะครับ แนะนำมาตลอดก็คือช่วง สี่ทุ่มถึงตีห้าหรือ สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้า นี่คือสุดยอด เพราะอะไรช่วง สี่ทุ่มเนี่ยนะฮะ จนถึงตีสองเนี่ย โกรทฮอร์โมนหลั่ง ถ้าโกรทฮอร์โมนหลั่งดีนะฮะ ร่างกายเราสดชื่น หน้าชะลอวัย ฮอร์โมนความหิวไม่พุ่งพล่านนะฮะ ฮอร์โมนความอิ่มออกมาพอดิบพอดี ฮอร์โมนความเครียดไม่ออกมามากจนเกินไป แบบนี้คุมน้ำหนักได้ไปตลอดชีวิต สัปดาห์หนึ่งขอ สี่ วันนะฮะ ขอ สี่ วันนะฮะ สัปดาห์หนึ่งขอ สี่ วัน แล้วก็อีก สาม วันทำยังไง ถ้านอนได้ไม่ดี มีเทคนิคครับ ถ้า สาม วันที่ท่านมีเวลานอนน้อย นอนได้ไม่ดี ผมขอแถม คาปูชิโน่ napping ครับ คาปูชิโน่ napping คืออะไร คือการนอนกลางวันครับ ทำไมถึงเรียกคาปูชิโน่ napping นะฮะ คาปูชิโน่ก็คือกาแฟชนิดหนึ่งนะฮะ ใส่นมใส่ฟองนะฮะ พอท่านกินเข้าไปแล้วเนี่ยให้ท่านหลับตาพักผ่อนในช่วงตอนเที่ยงสัก ยี่สิบ นาที ช่วงนี้กาแฟยังไม่ออกฤทธิ์ พอกาแฟออกฤทธิ์ปุ๊บท่านจะ bright เราต้องการการพักผ่อนเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีในช่วงกลางวัน จะเป็นการหลับตา การนั่งสมาธิ การหาที่เงียบๆ การนั่งฟังเพลงเบาๆหลับ แค่นี้มันจะช่วยเสริมสร้างการขาดการนอนของท่านได้ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แต่ยังไงก็เทียบกับการนอนยาวไม่ได้นะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นแล้ววันที่ท่านนอนน้อยขอคาปูชิโน่ napping ครับ และนี่ก็คือ สาม ขั้นตอนครับที่จะทำให้การออกกำลังกาย การคุมน้ำหนัก การนอน รวมทั้งการลดความอ้วนของท่านนะครับ ง่ายลงครึ่งหนึ่งครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ สาม ขั้นตอนครับที่จะทำให้นะครับการลดน้ำหนักของท่านเนี่ยมีความง่ายนะครับลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ความพยายามเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลดน้ำหนักได้แบบสบายๆ ก็คือปีหนึ่งเนี่ยลดได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าถ้าท่านหนัก ร้อย กิโล ปีหนึ่งท่านอาจจะลดได้ ห้าถึงสิบ กิโล ลดได้เดือนละครึ่งถึงหนึ่งกิโลเลย ต้องบอกว่าเพียงพอแล้วนะครับ การลดน้ำหนักเนี่ยไม่ควรจะลดเดือนหนึ่งหลายๆกิโล เดือนหนึ่งสักกิโลหนึ่งกิโลครึ่งนะฮะ happy นะฮะ แล้วก็ให้มันเป็นระยะยาว ให้มันทำได้ง่าย ให้มันทำได้ตลอดชีวิต พอน้ำหนักที่เราคงที่ปุ๊บ เราก็สบายๆทำได้ตลอดไปนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ คุมอาหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การคุมอาหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำยังไง ให้นับเลยครับ เจ็ด วัน มีกี่มื้อ ยี่สิบเอ็ด มื้อนะครับ แปลว่าคุมสัก สิบถึงสิบเอ็ด มื้อ ขอให้คุมที่มื้อเย็นนะครับ เจ็ด มื้อได้ ได้ไป เจ็ด มื้อแล้วนะฮะ เหลืออีก สี่ มื้อเนี่ยให้ไปคุมมื้อกลางวัน มื้อเช้าไม่ต้องคุมจัดเต็มไปเลยนะฮะ มื้อกลางวันกับมื้อเย็นให้คุมนะฮะ เน้นมื้อเย็น มื้อเย็น เจ็ด วันเนี่ยขอให้คุมทุกมื้อ คุมยังไง ง่ายมาก เพียงแค่เอาคาร์โบไฮเดรตออกไปนะครับ ไม่กินข้าวนะครับ ไม่กินแป้ง หรือกินก็เลือกกินข้าวหรือแป้งที่มีประโยชน์ ก็คือพวกกลุ่มไม่ขัดสีกลุ่มเหมือนธรรมชาติ พวกข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ขนมปังโฮลวีต ขนมปัง whole grain พวกนี้พอทานได้ แต่ถ้างดคาร์โบไฮเดรตได้เลย หรือลดคาร์โบไฮเดรตได้เลย จะดีมากๆนะครับสำหรับการคุมอาหาร แต่ถ้าท่านบอกว่าอยากจะแบบดีกว่านั้นอีก ผมแนะนำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด ครับ กิน แปด ไม่กิน สิบหก นะครับ ก็แปลว่ามีเวลากินแค่ แปด ชั่วโมงนะฮะ ท่านมักจะทานได้แค่ สอง มื้อหลัก แล้วก็มื้อย่อยตอนกลางวันอีกมื้อหนึ่ง มื้อเช้าจัดเต็มนะฮะ มื้อกลางวัน ขอให้เป็นโยเกิร์ตนะครับ เป็นผลไม้ เป็นถั่วนะครับ ถือว่าเป็นมื้อ snack และมื้อเย็นครับ ตามสะดวก เน้นโปรตีน เน้นผัก เน้นไขมันดีนะฮะ แต่เอาคาร์โบไฮเดรตออกไป แค่นี้พอครับ แค่นี้พอ ไม่ต้องอะไรล้ำเลิศ แค่นี้พอ ลดแล้ว น้ำหนักลดแล้ว เดือนหนึ่งมีกิโลหนึ่งลดสบายๆ แน่นอนนะครับ โอเคครับ มาต่อกันที่ขั้นตอนที่สองครับ ออกกำลังกายเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราแนะนำว่าให้ออกกำลังกายสัปดาห์หนึ่งประมาณ ห้า วัน ผมแนะนำให้ท่านออกเพียง สาม วันนะครับ ในการเริ่มต้น ถ้าท่านฟิตพอ ห้า วันมันก็ดีกว่าอยู่แล้วเนาะ เออ แต่ถ้าเกิดแบบ เออ เอาแค่แบบพอเริ่มต้น แนะนำ สาม วัน และทั้ง สาม วันนี้ไม่ต้องเหมือนกันเลย ไม่เบื่อนะครับ วันแรกให้เป็น cardio หัวใจเต้นประมาณ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ขึ้นอยู่กับอายุนะครับ ออกกำลังกายวิ่งแล้ว พูดได้เป็นคำๆแต่ร้องเพลงยาวๆไม่ได้ แบบนี้คือโอเค ใช้เวลาครึ่งถึงสี่ครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาที อาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมา weight training นะครับ weight training ออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อ ยิ่งกล้ามเนื้อมาก ระบบเผาผลาญดี สัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้งพอ ออกเอาแบบพอดีพอเหมาะนะฮะ ไม่ต้องไปเล่นกล้ามให้มันใหญ่ เราเราไม่ได้ขนาดนั้น ใครเล่นกล้ามก็ดีอยู่แล้วปล่อยเข้าไป แต่ว่าเราเอาสุขภาพนะครับ สบายๆ ไม่เครียดแล้วทำได้นาน และอันที่สามครับ ออกกำลังกายอันนี้ง่ายมาก เดินเร็วครับ สัปดาห์หนึ่งหนึ่งวัน ขอเวลาเดินเร็ว สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีนะครับ happy happy นะครับ ก็จะยิ่งทำให้ร่างกายเรากระฉับกระเฉง แล้วก็เป็นการพักผ่อนไม่ปวดกล้ามเนื้อจนเกินไปนี่ครับ การออกกำลังกายใช้ความสามารถเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่แนะนำท่านก็ลดน้ำหนักได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่ง ปีแบบง่ายๆครับ มาต่อกันที่ step ที่สามครับ นั่นคือนอนให้ดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอนให้ดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำยังไง มี เจ็ด วันผมขอนอนดี สามถึงสี่ วันพอ อีก สาม วันท่านไปทำงานหามรุ่งหามค่ำก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ นอนดีทำยังไง นอนติดต่อกันอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะครับ เวลาที่แนะนำ สี่ทุ่มถึงตีห้า สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้า บอกโอ้โหงานเยอะ ตื่นมาทำตอนเช้า ดีกว่าทำตอนดึกเชื่อผมนะฮะ มีวิจัยมาหมดแล้วนะครับ และส่วนวันที่นอนไม่ดีนะครับ นอนได้น้อย แนะนำให้แอบไปงีบหลับตอนบ่ายๆ ตอนเที่ยงสัก ยี่สิบ นาที เขาเรียกคาปูชิโน่ napping นะครับ กินคาปูชิโน่ กินกาแฟสักแก้วหนึ่ง หลับตาสัก ยี่สิบ นาที พักผ่อนนะครับ พอ ยี่สิบ นาทีกาแฟออกฤทธิ์กระตุ้นให้เราตื่น fresh ครับ แบบนี้ทดแทนการนอนหลับได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลย นั่นเองนะครับ อันนี้ก็แนะนำเลยจริงๆ และเวลานอนที่แนะนำ สี่ทุ่มถึงตีห้านะครับ อย่าลืมนะครับ growth hormone หลั่ง สี่ทุ่มถึงตีสอง perfect มากๆนะครับ ทุกอย่างในร่างกายจะดี ฮอร์โมนทุกอย่างจะดีและคุมน้ำหนักได้ตลอดชีวิตครับ และนี่ก็คือ สาม ขั้นตอนที่จะทำให้การลดน้ำหนักของท่านง่ายขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ